สวัสดีครับเป็นแขมชิมจะโอ๊กนะฮะเกอเกอนี้มันเล่นในเลดเพย์นะฮะเกอเลดเพย์อะไรแวะเลดเพย์อะไรแวะเลดเพย์อะไรแวะ ก็อยู่ในเลดเพย์ของ อืมอะไรดีวะกูจะพูดอะไรดี เลดเพย์เลดเพย์เลดเพย์ เลดเพย์ของ อืม เลดเพย์ของสกายวอลสปุย Skyblock นะครับ พาเที่ยวอะไรอ่ะพาเที่ยวอะไรไม่รู้ไปดูเอง บินบินพอง เนี่ยพึ่งนะครับก็เล่นจนรอมันเช้า ตรงนี้ก็โตแล้วนะฮะ นี่ก็เหล็กทั้งหมดที่ได้มาจาก monster มอดมอดมอบม็อบม็อบ ได้ hopper มาแล้วนะ hopper เลย ได้ hopper มาแล้ว ได้ hopper มาแล้วนะครับ โคตรดีใจเลย ฆ่าซอมบี้จนได้ hopper บอกเลย งานนี้ผมเครียดอุ้ย ใช่ปะวะ อืม มันไม่ใช่ละ ชิดกี วิชา อืม ให้วาง hopper กดย่อ วางอย่างนี้ แล้วตูดมันก็จะหันไปทางนี้ พอตูดหันทางนี้ก็วางอย่างนี้ นี่ก็ดูดปุ๊บเข้าไปแล้วหนึ่ง ก็อย่างนี้ก็ปั๊มสบายสิ รออะไร แล้วเสร็จโจฮะ บอกเลย บอกเลยอย่างนี้เสร็จผม เกิดอาการแหลกชิบหาย บอกเลยคุดแหลก Render Distance พอ ไกลๆนี่แหละ โอ้โหเปิด ไอตัวอัดมาข้างบนเออ ก็จะนั่งปั๊มนะครับ เออเออ นี่ก็นั่งบนที่นอน ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัย กู กูห่มผ้าห่มอยู่นะครับ ตอนนี้เป็นเวลา เวลา เวลาทุ่มกว่าๆนะ เป็นเวลาทุ่มกว่า ทุ่มกว่าๆตอนนี้ก็ยังไม่มีใครกลับจากบ้านนะครับ อยู่กับน้องสองคนน้องไปดูโทรทัศน์ ไม่มีอะไรทำอะไรมาอัดนะครับ ก็หนึ่ง หายไปนานเพราะอะไร หนึ่ง ใกล้สอบ คลิปนี้อาจจะออกหลังสอบนิดนึง ออกหลังสอบเสร็จนะครับ หรือว่าก่อนสอบเสร็จดี ก็เดี๋ยวให้จะให้ดู skin ใหม่ด้วยนะครับ นี่ skin ใหม่ เฮ้ยผิดผิดผิด นี่ครับ skin ใหม่ก็ได้มาจากคุณภูมิ ขอบใจเขามากเลยนะครับ ก็ถ้าเขาดูคลิปนี้ก็ คอมเมนต์ด้วย คอมเมนต์ ขอบคุณขอบคุณคุณภูมิมากเลยนะครับ ที่ดีที่อุตส่าห์ ทำ skin นี้ให้นะ ก็เดี๋ยวก็จะเปลี่ยนโปรไฟล์ในเร็วๆนี้นะครับ ถ้ามีเน็ตนะ ตอนนี้ก็อัดโดยไม่ใช้เน็ตนะครับ ก็ Wi-Fi โดน โดนไปนิดนึง ที่บ้านไม่จ่ายตังค์ คีย์บอร์ด คงจะเข้าใจนะ ที่บ้านไม่จ่ายตังค์ ใครเคยเป็นบ้าง บ้านพวกนี้ผมเป็นบ่อยมาก ไม่เคยจ่ายตังค์แล้วโดนตัดเนี่ย มันมืดเถอะวะ อืม มืด เดี๋ยวว่าจะ คลิปนี้สักสิบ สิบห้าเลย ครึ่งชั่วโมงไม่ไหวนะคลิป เพราะว่าผมทำคลิปห้ามเกินสิบห้านาที มันเป็นคลิปในโทรศัพท์ไง เข้าใจ มันมีคลิปในโทรศัพท์ห้ามทำเลยห้าสิบห้านาที เดี๋ยวก็รอต่อต้องรอเช้านั่นเนี่ย หรือว่าคลิปนี้เป็นคลิปที่มานั่งปั๊มหิน อี พี อี พี อี พี ก็บอกไปตอนแรกแล้วมั้ง เป็น อี พี ที่อะไร หรือไม่เออใช่ไม่ได้บอกนี่หว่าเพราะลืม อี พี อืม ก็ไปดูเองนะครับ เดี๋ยวจะเขียน อี พี ไว้ ก็ใครที่จะแคสเกม Minecraft กับผมก็ สามารถ ทิ้ง ไอ ดี ไลน์ ไว้ แฮชแท็ก นะครับ ก็พิมพ์อย่างนี้ แฮชแท็ก โอ๊ค เกม พร้อมด้วย ไอ ดี ไลน์ นะครับ ไอ ดี ไลน์ ก็สมมติเล่นเขียนมาอย่างเงี้ย เนี่ยครับ นี่สมมติ ไอ ดี ไลน์ อืม สมมติเป็น ไอ ดี ไลน์ ไปนะครับ อืม What the fucking มา มา if เออ What What เรียบร้อย มอย อุตส่าห์เสียเงิน ไม่ได้เสียเงินหรอก กรู ตัว โอ้โห ขอขับดาวกันเลย ครับ รีบ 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 รีบไปไหน รีบเหรอ มา เกิดจะไฟมา มาเลย มา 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 มาลีทุย ก็อย่าลืมนะ ลืมว่าอะไรวะ กูในลืมเอง เออ เรียบร้อย ตาย คิปปี้ บูม ลงไป ลงไปนู่นแล้ว เกือบ เกือบ ตาย ตายไปแล้วหนึ่ง ไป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  ไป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  ไม่ต้องสงสัยเลยว่าผมวิ่งเร็วได้ไง เนี่ยวิ่งเร็วได้ไง ไม่ต้องสงสัยเพราะกูก็ไม่รู้ เพราะกูกำลังจะโดนตาย เออ เช้าแล้วนะครับ เช้านี้ก็ ทำฟาร์มไปนั่นกัน ตูนหินมาเพียบ ก็เดี๋ยวถ้าว่างๆเดี๋ยวจะ ไปไอ้นั่นให้ เตรียมหิน โอเคบัว ก็เดี๋ยวถ้าว่างๆจะมาตุนหินให้นะครับ ขอโทษจริงๆ จะมาทำฟาร์มไอ้นั้นกาก ฟาร์มไม้นะครับ จะขยายไปยันตรงนู้นเลย อืม ป่ะ เอาหินให้หมดอะ ไป พอยัง ถ้าเงียบก็ไม่ต้องตกใจนะครับ กำลังตั้งสมาธิ ถ้าตกไปนี้ก็ บอกได้เลยว่า เละ ถ้ากดผิดก็เละ กดผิดก็เละนะครับ กดผิดก็เละ อืม กดผิดก็เละ จะ ก็นั่งฟังเพลงไปก่อน อุตส่าห์เปิดเพลงให้ฟังนะเนี่ย จะดีไหม เพลงมีไม่กี่เพลงหรอก ก็เปิดให้ฟังไปงั้นแหละ กะว่าเดี๋ยวถ้าบ้าน Wi-Fi ซ่อมเสร็จเดี๋ยวก็จะ จะ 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 จะไอ้นั่นนะเกิดอะไรวะ จะคลิปสักสามสิบนาที ก็จะพาน้องมาเล่นด้วย อาจจะ จะมีบางคลิปนะครับ เพื่อนหรือน้องเอามาเล่นด้วย วันนั้นก็มี น้องมาเล่นด้วยนะครับ ก็ เอ้ย มีเพื่อนมาเล่นอีกคนหนึ่งนะครับ เป็นเพื่อนสนิท นะครับ ที่รู้จักกัน โดยบังเอิญ มั้ง บังเอิญ อืม นี่แหละ บังเอิญมาก จะทำอะไรวะเนี่ย อ๋อ ใช่ จะ จะทำฟาร์ม แปด สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สิบสองนะครับ หนึ่ง สอง สี่ เข้ามาสี่ เข้ามาสี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ หนึ่ง บาแกะ ตรงนี้ ตรงนี้ เดี๋ยวได้มีคลิป โอ้ ก็ได้อัดไว้รัวๆเลยนะครับ คลิป หนึ่ง สอง สาม คลิปนี้เป็นคลิปที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้ อัดเกมคาสิชั่นรัวๆ บอกเลย ก็เดี๋ยว อาจจะเป็นวันที่ วันนี้วันที่เท่าไหร่วะ เออก็อาจจะเป็น ได้ดูแน่นอนแหละ อาจจะเป็นคลิปนี้ลงก่อนหรือว่าคลิปคาสิชั่นลงก่อนเออไม่เป็นไรนะครับ ก็ห่างหายไปนานมาก ก็คลิปนี้เป็นคลิปเปิดแค่นั้นแหละ ก็ขอแค่นี้แหละ บ๊ายบาย บ๊ายบายครับ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ เอ้ยแชร์